สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนชั้นป .ห้า โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ครับวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องคำบุพบทนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะครับก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งบอกชนิดและหน้าที่ของคำบุพบทได้สองแต่งประโยคโดยใช้คำบุพบทได้สามบอกประโยชน์ของคำบุพบทในการสื่อสารได้นะครับก็มาดูสไลด์ต่อไปเลยนะครับ คำบุพบทคือคำที่ใช้นำหน้าคำนาม หรือคำสรรพนามทำหน้าที่เชื่อมคำให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กันนะครับ คำบุพบทมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดหกอย่างด้วยกันหนึ่งก็คือบอกสถานที่สองบอกเวลาสามบอกความเป็นเจ้าของสี่บอกที่มาหรือสาเหตุห้าบอกผู้รับหกบอกฐานะซื้อใช้หรือติดต่อกันนะครับ ต่อมามาดูหนึ่งนะครับ คำบุพบทบอกตำแหน่งหรือสถานที่นะครับอขอเปลี่ยนสีปากกาก่อนเช่นนะครับบน ใน ใกล้ไกลใต้ นอกที่ตรงเหนือข้างริมนะนะตัวอย่างนะครับตัวอย่างประโยคก็คือกระรอกทำรังอยู่ในโพรงไม้นะครับ อันที่สองฝูงหิ่งห้อยเกาะบนต้นลำพูนนะครับ ต่อมานะครับมาดูข้อที่สองนะครับคำบุพบทบอกเวลา เช่นนะครับ จน เมื่อกระทั่งตั้งแต่ตอน ตัวนี้ตัวอย่างนะครับฉันมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าทุกวันเช้าของเราคือเท่าไหร่เจ็ดโมงเช้ามาดูตัวอย่างประโยคที่สองนางวันทองคอยลูกอยู่กระทั่งเย็นนะครับกระทั่งเย็น มาดูคำที่สามคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ มีคำอะไรบ้าง อ่าเช่นของแห่งนายตัวอย่างประโยคได้แก่หนึ่ง ขุนช้างขุนแผนนะเป็นวรรณคดีพื้นบ้านของไทยก็คือคำว่าของของไทย นะครับของไทยบอกความเป็นเจ้าของ อันที่สองนะครับการทางพิเศษนะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคำว่าแห่งนะครับแห่งประเทศไทยช่วยทำให้การจราจรดีขึ้นสไลด์ต่อไปนะครับข้อสี่นะครับคำบุพบทบอกที่มาหรือสาเหตุเช่น แต่จาก กว่าเหตุตั้งแต่ตัวอย่างนะครับตัวอย่างประโยคคุณแม่ซื้อผักมาจากตลาดนะครับอาจจะเป็นซื้อเนื้อสัตว์ซื้อผลไม้ซื้อ ขนมอะไรก็ได้นะครับตัวอย่างที่สองชาวนาเดินมาตั้งแต่ที่นา จนถึงบ้านนะครับชาวนาเดินมาตั้งแต่นะครับจะตั้งแต่ที่นาจนถึงบ้าน อ่าโอเคข้อห้าฐานะเป็นผู้รับใครบ้างเป็นผู้รับอ่ามาดูนะครับเช่นเพื่อ ต่อแก่แด่เฉพาะสำหรับตัวอย่างประโยคมาดูคือฉันทำทุกอย่างเพื่อใครเพื่อพ่อและแม่ในทีนี้บอกว่าเพื่อแม่เขาถวายปัจจัยแด่นะครับ แด่พระภิกษุสงฆ์คำว่าปัจจัยนักเรียนครับปัจจัยปัจจัยใช้กับคำว่ากับพระสงฆ์นะครับแปลว่าเงินนะครับแปลว่าเงินให้นักเรียนเข้าใจนะครับ ต่อมาคำบุพบทบอกฐานะเครื่องใช้หรือติดต่อกันมีคำอะไรบ้าง มีคำว่าโดยด้วยอันตามกับตัวอย่างประโยคนะครับขอให้เดินทางโดยนะครับโดยสวัสดิภาพจะพบกับป้ายหมู่บ้านนะครับเวลาเราจะเดินทางกลับเอ่อออกจากหมู่บ้านก็จะบอกว่าขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ประโยคที่สองเขาปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดนะครับคำว่าตามนะครับเขาปฏิบัติตามคำสั่งของ ครูอย่างเคร่งครัดห้ามออกนอกชั้นเรียน จนกว่าจะครูจะให้พัก ต่อมานะครับมาดูหน้าที่ของคำบุพบทหน้าที่ของคำบุพบทนี้เราจะมาแบ่งเป็น ห้า ห้าอย่างด้วยกันหนึ่งคือนำหน้าคำนาม เช่นประโยคนะครับนักเรียนในโรงเรียนคำว่าในเป็นคำบุพบทนะครับนำหน้าคำนามคำนามก็คือโรงเรียน ข้อสอง นำหน้าคำสรรพนามเช่นฉันจะไปกับเธอ นะ กับนี่เป็นคำบุพบทนำหน้าสรรพนามนะครับนำหน้าสรรพนามคือเธอ ข้อสามนำหน้า คำกริยาเช่นเขาหยุดพักทำงานเพื่อนอนนะครับเพื่อนี่เป็นคำบุพบท นำหน้าคำกริยาคือนอนคำกริยาได้แก่เดินเดิน นั่ง กิน อะไรต่างๆนะครับ ต่อมา นำหน้าคำวิเศษนะครับเช่น เธอต้องพูดไปตามจริงคำว่าตามนี่ตัวนี้ นะครับนำหน้าคำวิเศษคำว่าจริงเอามาดูอีกอันนึงนะครับนำหน้าคำวิเศษอีกข้อห้านะครับก็คือเช่น ครูลบกระดานเพื่อลอกโจทย์ใหม่ เพื่อนี่เป็นคำบุพบท นำหน้าประโยค ครูลอกนะครับครูลอก โจทย์ข้อใหม่นะครับโอเคนะครับไปดูสไลด์ต่อไปนะครับมาดูกิจกรรมพัฒนา ทักษะเรื่องคำบุพบทนักเรียนครับใบงานครูก็ได้ แจกให้กับทุกคนแล้วนะครับนะครูก็ได้เอาไปให้ที่บ้านแล้วทีนี้ให้นักเรียนทำให้นักเรียนทำตอนที่หนึ่งพอนะครับให้ทำตอนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ มาส่งครู ถ่ายรูปส่งครูทาง Messenger ก็ได้นะครับต่อมานะครับอันนี้นี่คือหน้าตาใบงานนะครับทำแค่ใบงานที่หนึ่งพอมันก็จะมีประโยคนะครับตัวอย่าง ตัวอย่างเขาก็มีบอกแล้ว แล้วก็มีคำบุพบทชนิดของคำบุพบทหน้าที่ของคำบุพบทมีอยู่สิบข้อด้วยกันนะครับ ให้นักเรียนทำนะครับทำถูกทำแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจนะครับให้มาดูเฉลยกับเน่ครูเฉลยเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้นักเรียนทำแล้วมาตรวจสอบกับ ในตารางนี้ได้นะครับว่าเราทำถูกทำผิดยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ครับนักเรียนครับก็คืออ่านักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างจากบทเรียนเรื่องคำบุพบทนี้นะครับ นักเรียนจะนำคำบุพบทไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะครับสรุปบทเรียนนะครับสรุปบทเรียนนะครับคำบุพบทเป็นคำที่แสดงความสัมพันธ์ ระหว่างคำในประโยคโดยจะอยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนามซึ่งมีหลายชนิด นะต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมจึงจะทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพนะครับสวัสดีครับ